ว้าวไม่ว้าว ว้าวแล้วตอนนี้ว้าวแล้ว ว้าวไม่ว้าวมาดูกันเองค่ะจอง ว้าวไม่ว้าวมาดูกันเองค่ะซื้อที่ดินหนึ่งแปลงได้บ้านตั้งสองหลังราคาสุดคุ้มจองวันนี้ได้ของฟรีมากมาย สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคา turn ราคาแม้แต่บาทเดียวค่ะวันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินทำเลดีทำเลทองอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านล้อมรอบไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วและที่ดินตรงนี้รูปแปลงสวยมากๆเลยถมดินเสร็จแล้วนะคะตรงนี้เนื้อที่ไม่เยอะเลยนะคะทุกคนแต่สิ่งสำคัญนะของฟรีมากมายนะคะและสิ่งปลูกสร้างก็มากมายเช่นกันนะคะเดี๋ยวโอจะพาทุกท่านชมก่อนที่ฟ้าจะมืดนะคะตอนนี้โอยังอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะซึ่งพิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหนองหญ้าทรายอำเภอหนองหญ้าทรายจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะวันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมนะคะที่ดินตรงนี้นะคะมีบ้านตั้งสองหลังทุกคนค่ะสุดว้าวว้าวสุดใครที่ได้ที่ดินแปลงนี้ไปนะคะที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะที่ดินหนึ่งแปลงเนื้อที่หนึ่งไร่กับสองงานรูปแปลงสวยๆเลยค่ะหน้ากว้างติดถนนประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เมตรความลึกจากด้านหน้าไปถึงด้านท้ายที่ประมาณนะคะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรรวมแล้วจะอยู่ในเนื้อที่หนึ่งไร่ครึ่งหรือว่าหนึ่งไร่สองงานหรือหกร้อยตารางวาเจ้าของขายไม่แพงเลยนะคะนอกจากขายไม่แพงแล้วทุกคนค่ะของฟรีที่มากมายนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวโอจะพาชมนะคะวันนี้โอรีบมารีวิวให้โอกลัวว่า เอฟ ซี ของโอจะไม่ได้ที่ที่ดีๆที่ที่ราคาถูกๆที่ที่เหมาะสมที่ที่แบบว่าไม่ต้องเปลี่ยวมากอยู่ในชุมชนที่ที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมและบ้านก็พร้อมอยู่ด้วยนะคะซึ่งที่ดินแปลงนี้ตามเนื้อที่ที่แจ้งไปสร้างบ้านไว้สองหลังด้านหลังเห็นไหมคะหนึ่งหลัง นี่คือเป็นบ้านคอนกรีตชั้นเดียวนะคะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ เจ็ดสิบแปด ตารางเมตรนะคะ ภายในมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ๆ และ หนึ่ง ห้องครัวเอาไว้เป็นมุมเตรียมอาหารนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเคาน์เตอร์นะ และยังมีสิ่งปลูกสร้างข้างๆ ตรงนู้นไม่รู้มองเห็นไหมนะคะ มีห้องครัวสร้างไว้ต่างหากเลย เอาไว้สังสรรค์กับเพื่อนฝูง เอาไว้แบบว่าเราแบบทำอาหารนอกบ้านเลยไม่ต้องยุ่งเกี่ยวสร้างไว้อีกหนึ่งหลัง มีห้องครัวมีห้องน้ำทุกอย่างเพียบพร้อมเลยนะ อีกหนึ่งหลังยังไม่พอนะคะ ทุกคนยังมีบ้านพักสองชั้นนะคะ สไตล์เป็นบ้านสวนน่ารักน่ารักอีกหนึ่งหลังอยู่ด้านหน้าที่ดินเลย ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมตรงนี้นะคะ ทั้งหมดที่ทุกท่านจะเห็นในวันนี้เดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดแบบฉบับแบบละเอียดยิบไปเลยนะ ก่อนที่ฟ้าจะมืด ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้นะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังนี่มีเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นชุมชนที่น่าอยู่มากๆ และการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายนะคะ ด้านหน้าของที่ดินของเราติดถนนคอนกรีต ตรงเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ ยังมีเพื่อนบ้านอยู่อีกหลายหลัง ไม่ใช่หลายหลังค่ะ ที่นี่คือชุมชนนะคะ ซึ่งมีคนอยู่เยอะมากๆ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วและบ้านทั้งสองหลังนี้ก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะ เรื่องระบบน้ำระบบไฟทุกอย่างเจ้าของนั้นจะทำไว้ให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ของฟรีมากมายที่โอบอกนะคะ ทุกคนค่ะมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยเจ้าของนะคะจะล้อมรั้วให้ทั้งสี่ด้านนะคะ จะได้แบบมีความเป็นส่วนตัวนะคะสองมีการทำรั้วแบบเปิดประตูรั้วแบบเลื่อนให้เลยนะคะสามนะคะ เจ้าของนั้นจะปลูกต้นไม้ภายในสวนให้ ให้แบบว่าสมกับเป็นบ้านสวนนะคะ ให้แบบน่าอยู่มากๆเลยนะคะสี่นะคะ เจ้าของจะปูหญ้าภายในสวนให้นะคะ และห้าภายในนะคะ มีบ่อน้ำที่ขุดไว้ทำเป็นโคกหนองนาไว้ เจ้าของจะเติมน้ำให้มันเต็มนะคะ และของฟรีสุดท้ายมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้รายละเอียดนี้นะคะ ลืมบอกไปนะคะค่ะ ราคานี้เราจะเลื่อนผ่านไปไม่ได้เลยถ้าไม่พูดนะคะ ราคาทั้งหมดที่ทางเจ้าของนั้นขายนะเหมายกแปลงไปเลย ภายในคือมีที่ดินหนึ่งไร่สองงาน มีบ้านพักสองหลัง มีห้องครัวอีกหนึ่งหลังนะคะ ทั้งหมดเลยแล้วก็ของฟรีมากมายในราคาเพียงแค่สองล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองนะคะ เฉลี่ยนะคะต่อตารางวาที่ดินพร้อมบ้าน ตกตารางวาละเพียงแค่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง ทุกคนค่ะถูกไหม ราคานี้ถูกเวอร์มากๆเลย ใครอยากจะมาอยู่บ้านสวนที่พักตากอากาศ อยากมาอยู่แบบเงียบสงบ แต่ว่ามีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น ที่นี่รอคุณอยู่ รีบมาดูกัน ตอนนี้โอพร้อมจะพาชมแล้ว ตามมาเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างแห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นก็เริ่มจากถนนสาธารณะถนนคอนกรีตด้านหน้าให้ทุกคนดูก่อนเนาะนี่เลยนี่คือถนนในชุมชนนะคะที่นี่นะคะไฟฟ้าแสงสว่างช่วงกลางคืนเนี่ยมีตลอดเส้นทางเลยนะคะและสิ่งสำคัญคือภายในบริเวณที่ดินของเราเนี่ยมีการเดินน้ำเดินไฟทุกอย่างพร้อมใช้งานแล้วณตอนนี้ยังไม่ได้ทำรั้วไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวเจ้าของจะทำรั้วให้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะแล้วก็เจ้าของนะคะจะมีการปลูกต้นมงต้นไม้ให้ให้มีความสวยงามภายในสวนรวมถึงปูหญ้าสนามหญ้านะคะให้กับ ที่ดินแปลงนี้ด้วยนะคะรวมถึงด้านหน้านะคะจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นลวดหนามแบบนี้นะด้านหน้าเนี่ยจะทำเป็นรั้วคอนกรีตครึ่งหนึ่งแล้วก็ข้างบนจะเป็นคล้ายๆเป็นรั้วไม้ซีกๆนะคะอีกครึ่งหนึ่งให้แล้วก็จะมีการทำตรงนี้นะคะเป็นประตูเลื่อนนะคะใช้เลื่อนเอานะคะนี่ สะดวกสบายในการเดินทางมากๆเลยนะคะใกล้ตลาดนะคะเดินทางสะดวกใกล้โรงพยาบาลนะคะใกล้วัดนะคะตรงนี้สถานที่ใกล้เคียงต่างๆเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ให้ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะมีเพื่อนบ้านนะคะซ้ายขวาหน้าหลังนี่มองเห็นไหม นี่เลยเห็นไหม เราก็จะมองเห็นหลังคาเนาะ นี่ ต้องเข้าใจกันนะคะที่ดินตามแบบว่า ชนบทที่ดินแต่ละผืนเนี่ยจะกว้างมากๆเพราะฉะนั้นแต่ละบ้านมันก็จะห่างๆนิดหนึ่งนะคะ ในขณะที่เรารีวิวเนี่ยชาวบ้านสัญจรไปมาเยอะมากๆเลยแสดงว่าที่นี่เป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรดังนั้นเราไม่ต้องห่วงนะคะถ้าเป็นชุมชนใหญ่เรื่องของการหาของกินนะคะไม่ยากอยู่แล้วนะคะนี่นี่คือด้านหน้าบ้านนะคะเจ้าของมีการสร้างบ้านนะคะเป็นบ้านสองชั้นนะคะพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ประมาณนะคะห้าสิบตารางเมตรโดยประมาณนะนี่ บันไดอยู่ด้านข้างเห็นไหมคะชั้นล่างนะคะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะคะส่วนชั้นบนตรงนี้นะคะจะเป็นห้องโถงโล่งๆเลยสไตล์เหมือนทำเป็นบ้านสวนนะคะบ้านสวนแบบบ้านสมัยก่อนเนาะไม้นะคะพื้นไม้แต่ผนังจะทำด้วยไม้เชอร่านะคะไม้เชอร่าให้ได้อารมณ์เป็นบ้านสวนเนาะนี่เลย มีบันไดขึ้นด้านข้างนะคะแล้วก็ด้านหน้ามีระเบียงนะคะนี่เห็นไหม ข้างล่างคือเป็นโครงสร้างคอนกรีตทั้งหมดเลยข้างบนคือโครงสร้างเหล็กผสมผสานมีไม้ไม้เชอร่านะคะนี่ นี่คือพื้นที่บริเวณด้านหน้าหน้ากว้างติดถนนนะคะประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เมตรนะคะและความลึกประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะคะที่ดินแปลงนี้เนื้อที่หนึ่งไร่กับสองงานทุกคนคะถมเสร็จเรียบร้อยแล้วสูงกว่าเพื่อนบ้านนะคะไม่ต้องห่วงเลยใครที่จะมาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะจ่ายเงินเพียงแค่ในราคาสองล้านห้าแสนบาทเจ้าของออกให้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ภายในสวนให้ดูมีความสดชื่นมีความสวยงามนะคะนี่เลยตอนนี้ยังไม่เสร็จแต่โอต้องรีบมารีวิวก่อนก่อนที่คนอื่นจะมาเอาไปนะโออยากให้ เอฟ ซี ของโอเนี่ยได้ที่ดินที่สวยๆที่พร้อมอยู่เลยนะคะอ่ะอันนี้คือจะเป็นบ้านหลังที่หนึ่งนะคะอยู่ด้านหน้าด้านหน้าบ้านนะคะตรงนี้จะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ที่เราสามารถที่จะจัดสวนนะคะทำเป็นอ่าสวนหย่อมปลูกต้นไม้สวนผลไม้ก็สามารถทำได้แต่จริงๆแล้วด้านท้ายเนี่ยปลูกเป็นสวนผลไม้จะโอเคมากๆเลยนี่พื้นที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะติดถนนคอนกรีตนะคะ อยู่ในชุมชนที่มีเพื่อนบ้านนะคะนี่ ด้านหลังของบ้านสองชั้นนะคะ จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งชั้นเดียว ทรงโมเดิร์น สีสันสวยงามมากๆเลย ฟ้าอ่อนๆ ฟ้าเขียวออกมิ้นๆนิดๆนะคะ อาจจะดูสีผิดก็ได้นะทุกคน <laughs> มาดูเอาเองนะ มาดูเอาเองสวยมากนะคะ ที่ดินของเรานะ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นต้นไม้ก่อนสองต้นนี้นะคะ ดูแล้วเป็นไม้พยุงนะคะ มีอยู่สองต้นนะคะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเท่าไหร่นะคะ รีบมากนะคะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาชมเข้ามาดูที่ดินก่อน ก่อนที่จะเป็นของคนอื่นเนาะ แล้วก็จะมีพื้นที่ว่างนะคะ ระหว่างสองบ้าน ที่นี่เหมาะที่จะทำอะไรบ้างนะคะ พื้นที่เยอะขนาดนี้ หนึ่งไร่ครึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะ เราสามารถที่จะทำเป็นรีสอร์ทที่พักอาศัยที่พักตากอากาศ บ้านเช่ารายวันรายเดือนนะคะ หรือว่าเราจะทำเป็นรีสอร์ทขนาดเล็กๆก็สามารถทำได้นี่ หรือจะอยู่อาศัยเองเป็นครอบครัวใหญ่ๆก็เหมาะมากๆนะคะ หรือว่าเราจะอยู่กันแค่เป็นพ่อแม่ลูกสี่คนก็ได้นะ ให้ลูกอยู่หลังหนึ่งนะคะ ลูกสองคนสามคน แล้วพ่อกับแม่ก็อยู่อีกหลังหนึ่งก็ได้นี่ มีบ้านหลังนี้หนึ่งหลัง มีพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ เจ้าของจะปลูกต้นไม้ให้นะคะ มีผลมงผลไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงขนุนเนาะ เป็นผลไม้ไทยๆแล้วกันเนาะ นี่เลย ภายในบ้านหลังนี้เดี๋ยวจะพาชมนะ ตอนนี้ให้ดูประมาณนี้ก่อน มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงใหญ่ๆ แล้วก็ประมาณลักษณะหนึ่งห้องครัวเนาะ หรือว่าจะทำเป็นห้องเก็บของอะไรก็ได้หมดนะคะ หนึ่งห้อง ส่วนด้านข้างนะคะ สร้างไว้อีกหนึ่งโรงเรือนนะคะ ซึ่งจะทำเป็นห้องครัวบ้านครัวนะคะ ครัวไทย ครัวนอกก็ได้ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ เดี๋ยวจะแพลนกล้องให้ทุกท่านชมตรงนี้นะคะ ข้างบ้านก่อนก่อนที่เราจะไปส่วนอื่นๆเนาะ นี่คือจะเป็นรั้วนะคะ ระหว่างเพื่อนบ้านและที่ดินของเรานะคะนี่ ข้างบ้านก็มีการปลูกต้นมงต้นไม้นะคะ ไว้สวยงามมีความร่มรื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านข้างของบ้านสองชั้นด้านหน้านะคะ นี่เลย อ่า เห็นไหม ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าโอเดาผิดหรือเปล่านะ บ้านสองชั้น ห้าสิบ ตารางเมตร ไม่แน่ใจนะ พอดีโอไม่ได้พาเข้าไปข้างในเนาะ ชมข้างในเนื่องจากว่ายังไม่ได้ติดตั้งไฟนะคะ ก็เลยให้ชมประมาณนี้ก่อนเนาะ นี่เลย อ่ะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ นี่เลย พื้นที่นี้คือเป็นพื้นที่อ่าโรงครัวแล้วกันเนาะ เป็นอ่าห้องครัวหรือว่าเราจะทำเป็นเป็นบ้านก็ได้แค่กั้นสี่สามด้านนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวแบบขนาดใหญ่พร้อมกับห้องนอนได้เลยนะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องคาราโอเกะก็ได้นะ เหมาะมากๆเลย มีเคาน์เตอร์นะคะ พื้นปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อย มีซิงค์ล้างจานนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีห้องน้ำข้างนอก ใครที่แบบว่ามาเที่ยวหาเรานะคะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ไม่ต้องเข้าบ้านก็ได้ ก็ให้มาใช้บริการข้างนอก ห้องน้ำก็ค่อนข้างจะกว้างนะคะ นี่ เป็นปูนเปลือยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ มีฝักบัวอาบน้ำ มีอ่างล้างหน้าล้างมือ แปรงฟันได้หมดเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นประตูนะคะ ประตู พี วี ซี สีขาวนะคะ ส่วนฝ้าห้องครัวตรงนี้นะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นฝ้าฉาบเรียบ มีไฟฟ้าแสงสว่างหนึ่งจุดนะคะ แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศ ช่องระบายลมตรงด้านหลังตรงนี้เวลาทำครัวจะได้ไม่เหม็นนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ ทุกคน ใต้เคาน์เตอร์นะคะ ได้มีการติดตั้งนะคะ ประตูไว้เพื่อเก็บของได้สะดวกสบาย แล้วก็จะได้ไม่ดูแบบ เลอะเทอะรกสกปรกนะคะ พื้นปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ ตรงส่วนนี้นะคะ เราสามารถที่จะกั้นห้องทำเพิ่มเติมได้อย่างที่โอบอกเนาะ เป็นห้องคาราโอเกะ อะไรประมาณนั้น แยกออกจากตัวบ้านนะคะ ต่อไปค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในบ้านก่อนเนาะ ภายในบ้านชั้นเดียวนะคะ อ่า ชั้นเดียวนะคะ ชั้นเดียวตรงนี้ที่มีสองห้องนอนข้างในนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านที่สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม ด้านหน้าบ้านนะคะ เริ่มเลย มีระเบียงนะคะ หนึ่งระเบียงด้านหน้า พร้อมกับมีม้านั่งเป็นตัว แอล นะคะ พื้นปูกระเบื้องแกรนิโต้ลายหินอ่อน เสร็จสวยงามเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีม้านั่งประมาณนี้นะคะ เสาหน้าบ้านนะคะ มีการ ใส่ลวดลายเข้าไปด้วยการที่ใส่ไม้โชลงโชล่านะคะ แล้วก็ใส่บัวทาสีทูโทน ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบหน้าบ้านจะมีไฟอยู่สองจุดด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ นี่ แล้วก็อันนี้คือทางเข้าค่ะ นี่คือทางเข้าหน้าบ้านนะคะ ก่อนจะเข้าให้ชมก่อนเนาะนี่สีสันนี่โอชอบมากเลย ดูน่ารักตะมุตะมิยังไงไม่รู้ดูสิคะ หน้าบ้านทางเข้านะคะ จะเป็นประตูนะคะ ซึ่งเป็นประตูอลูมิเนียมเป็นแบบบานคู่นะคะ บานคู่เปิดสไลด์ปิดเปิดได้นะคะ ปิดนี่ พอเราเลื่อนปุ๊บก็จะเปิดเป็นห้องโถงเลยนะคะ ภายในบ้านนะคะ จะเป็นพื้นปูกระเบื้องไว้นะคะ กระเบื้องแกรนิโต้ลายหินอ่อนนะคะ แล้วก็มีหน้าต่าง ซึ่งห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่กว้างมากๆนะคะ ทุกคน นี่เลย พาไปดูข้างในเลยนะคะ มีสองห้องนอนค่ะทุกคน ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่สองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นทางที่โอเดินเข้ามาเนาะ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ มีการติดตั้งไฟเสร็จเรียบร้อยนะคะ สว่าง น่าอยู่อบอุ่นนะคะ สีสันที่ทาไว้ นี่เลยค่ะ นี่คือห้องนอนค่ะทุกคน ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ มีการติดตั้งนะคะ กระจกช่องหน้าต่างเป็นแบบยาวๆนะคะ ด้านหน้า สองช่อง ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดได้ มีการเดินสายไฟไว้เรียบร้อยเพื่อติดตั้งแอร์เนาะ แล้วก็ฝ้าฉาบเรียบมีไฟฟ้าแสงสว่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งพื้นปูกระเบื้องแกรนิโต้นะคะส่วนประตูก็จะเป็นประตูลวดลายแบบนี้นะคะ ขนาด แปดสิบคูณสองเมตรนะคะต่อไปค่ะห้องนอนที่สองเริ่มจากฝ้าเลยฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะคะทุกคน ผนังทาสีขาวแบบออกขาวแบบอบอุ่นเนาะอบอุ่นดูสะอาดสะอ้านมีหน้าต่างหนึ่งด้านนะคะมีการติดตั้งนะคะสายไฟเพื่อเตรียมติดแอร์ไว้ได้เลยนะคะ ห้องไม่ใหญ่มากนะคะน่าจะขนาดประมาณสามเมตรคูณสามเมตรได้นะคะที่นี่มีการติดตั้งปลั๊กไฟนะคะสามมุมสี่มุมเลยนะคะนี่เห็นไหม ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดไฟนะคะ อันนี้ก็เป็นทางที่โอเดินเข้ามาค่ะ ห้องนอนจะคล้ายๆกันทั้งสองห้องนะคะไม่ใช่คล้ายเหมือนกันเลยค่ะมีการติดตั้งบัวนะคะเวลาเราถูบ้านกวาดบ้านนะคะจะได้ไม่เลอะผนังเนาะ นี่ ต่อไปนะคะเดี๋ยวพาไปชม พาไปชมนี่ก่อนห้องนี้นะคะจะเป็นเหมือนเป็นห้องครัวนะห้องครัวคือห้องครัวเล็กๆนะคะไม่ใหญ่มาก นี่ หรือว่าเราไม่ทำนะคะเราจะทำเป็นห้องเก็บตู้ยงตู้เย็นนะคะหรือจะเก็บเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็ได้แต่ยังไม่ได้ทำครัวนะคะตรงนี้ถ้าจะทำครัวจริงๆนะคะเราทำข้างนอกได้เดี๋ยวพาไปดูเนี่ยมีประตูออกไปด้านหลังนะคะ นี่เลย อ่ะก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะคะโอ้ให้ชมห้องน้ำก่อนค่ะ บ้านหลังนี้มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะทุกคนนี่ นี่เลยค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะพื้นปูกระเบื้องลายหยาบๆไว้จะได้ไม่ลื่นเนาะผนังไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะทำเป็นปูนล้อมนะคะขัดมันไว้ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฝักบัวอาบน้ำนะคะมุมนี้นี่เลย ปูนล้อมนะคะขัดมัน เคลือบไว้นะคะไม่เป็นตะไคร่อันนี้จะเป็นฝ้านะคะมีไฟฟ้าแสงสว่างหนึ่งจุดมีช่อง service นะคะหนึ่งช่องใต้หลังคานะคะ นี่เลย แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะอันนี้ราวตากผ้านะคะ ราวตากผ้าหนึ่งอันนะคะเอาไว้แบบเราวางคงวางของได้นะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมนะคะล้างหน้าล้างมือแปรงฟงแปรงฟันมีกระจกสองหน้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะทางที่โอเดินเข้ามานี่เลย อ่ะสำหรับห้องน้ำก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะพาออกไปชมนะคะด้านนอกด้านนอกของตัวบ้านอีกทีนะคะนี่เลย นี่เลย คือถ้าเราออกมาจากในตัวบ้านนะคะเราก็จะมาเห็นพื้นที่กว้างๆตรงนี้เลยซึ่งพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเหมาะที่จะทำเป็นสวนและเจ้าของเนี่ยขุดบ่อน้ำไว้ช่วงนี้นะคะแล้งน้ำก็ยังไม่มารอหน้าฝนเดี๋ยวน้ำก็จะเกิดนะคะหลังบ้านก็เริ่มมีต้นไม้บ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นขนุนมะม่วงมะม่วงนะคะนี่ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังพื้นที่กว้างๆเนาะ ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ด้านหลังบ้าน ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่กว้างนะคะ เราสามารถที่ปลูกพืชผักสวนครัวผลไม้ได้มากมายเลยนะคะนี่ เดี๋ยวแพลนกล้องให้เห็นทั้งสองบ้านในขณะที่โอยืนอยู่ด้านหลังเนาะนี่ นี่คือบ้านหลังชั้นเดียวนะคะ ที่โอพาดูไปเมื่อกี้ ตรงนี้จะเป็นโรงครัวบ้านครัวห้องครัวนะคะ ส่วนตรงนี้คือด้านหน้าเป็นบ้านสองชั้น ตอนนี้อากาศกำลังดีเลยนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นพื้นที่ข้างเคียงนะคะ ต่ำจากเราต่ำกว่าพื้นที่ของเรานะ เพราะว่าของเราเนี่ยมีการถมสูงขึ้นมา น่าจะประมาณหกสิบ ห้าหกสิบเซนติเมตรได้นะคะ ข้างๆนี้เขาน่าจะปลูก อ่าเขาเรียกอะไรนะ ยาสูบหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม ใบยาสูบ นะคะ นี่ ตอนนี้นะคะโอเดินมา ยืนอยู่นะคะ ขอบบ่อน้ำซึ่งยังไม่มีน้ำนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดใครที่จะมาดูนะคะ จุดสิ้นสุดที่ดินของเราก็จะอยู่ประมาณแนวรั้วหรือกอไผ่ตรงนี้นะคะนี่ เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ทีมงานนะคะ คอยดูแลให้ถ้าสนใจมาดูได้เลย บ่ออันนี้นะคะ ขุดไว้ในรูปทรงที่คล้ายๆเป็นมิกกี้เมาส์ตามภาพมุมสูงนะคะ ทุกคนเห็นไหม สวยมากน้ำยังไม่มานะคะ ช่วงนี้แล้งจริงๆนะคะ ด้านหลังข้างเคียงกับเรานะคะ เป็นสวนผลไม้ของเพื่อนบ้าน น่าจะมีมะม่วงขนุนนะคะ มะขาม กระท้อนอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะทุกคนการพาชมนะคะ ที่ดินพร้อมบ้านบ้านพร้อมที่ดินก็จะประมาณตามนี้เลย สนใจรีบเข้ามาดูได้เลยนะคะ สรุปให้อีกครั้งหนึ่งพิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหนองหญ้าทรายอำเภอหนองหญ้าทราย จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ราคา สองล้านห้าแสนบาท รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ เฉลี่ยนะคะที่ดินพร้อมบ้านเนื้อที่ หนึ่งไร่ครึ่งหรือหกร้อยตารางวานะคะ เฉลี่ยราคาตกตารางวาละ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจรีบนะคะทุกคน ถ้าช้าเนี่ยคงจะไม่ทันได้บ้านตั้งสองหลังในราคา สองล้านห้าแสนบาท สามารถกู้ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่มีทะเบียนบ้าน พร้อมนะคะ และบ้านพร้อมอยู่ทั้งสองหลังเลย การพาชมนะคะ ที่ดินพร้อมบ้านวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลย ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างสองหลังแห่งนี้ก็ประมาณตามที่โอภาชมไปเลยนะคะ ถ้าไหนที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆบ้านสวยๆราคาถูกๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ